ออกไหม ไม่ออก นี่คืออาการของปั๊มนะครับน้ำไหล เราจะถอดตัวนี้ออกนะครับ เอาตัวนั้นใส่แทน เป็นสแปร์ จะเอาตัวนี้ไปซ่อม ถังรั่วครับ ออก ถ้าของใหม่ก็ หมื่นหมื่นนิดๆ ครับ แล้วก็ต่อน้ำออกเสร็จแล้วครับ การต่อปั๊มพยายามต่อน้ำออกให้ เสร็จก่อนนะครับ ให้ต่อน้ำออกก่อนเพราะว่ากาวมันจะได้แห้งพอเราทำเสร็จเราก็ได้รองน้ำเลยครับไม่ต้องไม่ต้องรอครับ นี่ครับ ให้ต่อน้ำออกก่อนแล้วครับแล้วก็ต่อน้ำเข้าทีหลังนะครับ สามารถทำเสร็จแล้วก็สามารถรองปั๊มได้เลย ตอนนี้เราก็จะเสร็จแล้วนะครับ เออเออ
เหมือนไม่เข้าเลยวะพี่
ดึงไปดึงใส่ไปครับใส่ไปได้ เออ เข้าแล้วเข้าแล้ว ตัวล่างกดลงไป เออ อ่าพอเข้าแล้วสุดแล้ว พอเสร็จครับทีนี้เราจะต่อไฟ นี่ครับต่อ ต่อไฟ ตอนนี้เราก็ต่อสายไฟเข้าเพื่อจะลองปั๊มครับจะเทสปั๊มดูนะครับ นี่ครับเบรกเกอร์ไฟ